รับคณะศึกษานิเทศนะคะ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตห้าค่ะ วันนี้นะคะห้องที่จะสอนก็คือนักเรียนชั้นป .หก ค่ะ เป็นนักเรียนประจำชั้นของหนูเองนะคะ หนูชื่อนางสาวศรีวรรณ อินทรชิตค่ะ เป็นครูโรงเรียนบ้านด่านกลางค่ะดำรงตำแหน่งครูค่ะ สอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .ห้า ถึงชั้นม .สาม ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชั่วโมงนี้นะคะคุณครูจะสอนเรื่องการบวกและการลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะ
เดียวกันโดยมีน้ำผึ้งเศษสองส่วนสี่แก้ว และมีน้ำมะนาวเศษสามส่วนแปดแก้ว ก็
ที่เป็นแก้วแต่ว่าเป็นจำนวนเต็มเออเป็นจำนวนนับหรือว่าเป็นเศษส่วนลูก
เศษ
เป็นอะไรคะเป็นเศษส่วนโดยมีน้ำผึ้งคือเท่าไหร่คะ
เศษสอง
เศษสองส่วนสี่น้ำมะนาวเหรอคะ
เศษสามส่วนแปดสี่ส่วน
แบ่งออกเป็นสี่ส่วน แล้วมีน้ำผึ้งอยู่ในแก้วเท่าไหร่คะกี่ส่วน
สอง
สองส่วนอ่ะแก้วมีขนาดเท่ากัน น้ำผึ้งตัวแปลว่าแก้วแรกที่มีน้ำผึ้งเนี่ยมันมากกว่าน้ำมะนาวอยู่แล้วแหละแต่อยากรู้ว่ามากกว่าเท่าไหร่ ทำยังไงใช้วิธีอะไรในการหา
เพราะว่า
ไม่คิดก่อนใช้วิธีอะไรคะ จะเอามาได้ ส่วนละคะสี่คูณสองได้ น้ำมะนาว ก็ก็ก็ลองดูค่ะ
ไม่เป็นไรลองลอง
เพราะเด็กบางคนก็ได้บางคนก็ไม่ได้
ใช่ใช่
เป็นในส่วนสามสามใช่ไหมคะ
สามอ่า เอาลองทำแบบ
ลองคิดก่อน
ตอนที่สามที่ทำไง
สวัสดีค่ะ
อ่ะผอ
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ สวยไม่ผอสวย ผอเชิญค่ะ ผอ
ข้างในก็ช่วยดูนะคะว่าเพื่อนจะหาคำตอบเป็นยังไงตรงตามที่เราคิดไหมข้างในคน
เก่งมากเก่งมาก
ไม่โลกกันโลกกัน สาม
สิบอ่าตามด้วยเครื่องหมายลบต่อไปหนึ่งคูณสิบได้
สี่
สิบสามคูณสิบได้
สามสิบ
เอาตัวเศษมาทำอะไรกันทีนี้บรรทัดนี้ส่วนเท่ากันส่วนเท่ากันแล้วก็เอาเศษมาลบกันยี่สิบสี่ลบสิบได้เท่าไหร่คะ
สิบสี่
ส่วน
สามสิบ
เมื่อกี้ถ้าคณะกรรมการถามว่าหนูจะตอบแค่นี้หรือไม่ ทำไมล่ะทำไมถึงไม่ตอบ ไปไปเปิดดูในกลุ่มไปรู้เอาเองนะคะ
ไปไป
ไม่
เห็นเขาใช้ เห็นแบบสั้น
หางสั้น
ใช่ไหม
หนูบอกว่าถ้าเกิดว่ามีเศษส่วนเนี่ยให้เอาหอระมอมาช่วยเลยเพราะว่าถ้าหอระมอมันก็จะเข้าใจว่าเอาตัวเลขตัวไหนตัวหนึ่งนะคะมาหารสองตัวแต่ถ้าตัดตอนอย่างตัวแรก
หา ตัวปัญหา เต้เอาลงอีก
หนูย่อได้ไหมเนี่ย
ยกมองไม่เห็น
ไม่ได้มองไม่เห็น
อ่ะตรงนี้ได้ตรงนี้ตรงปัญหาเราขยายขยาย
อ่ะนี่ค่ะ ได้ไหมคะ
อ่ะ
ส่วนสองชุด
ห้องเลยอย่างเงี้ย
เลื่อนเลื่อนเสาธงมาอะไรเงี้ย
ใช่ ต้อง
ให้เป็นกิจวัตรประจำวันเลย
คือต้องเต็มห้องเลย
ตอนนี้หนูต้องมองแบบภาพเข้ามา ว่า
เขาท่องเวลาที่ท่องของเขาอยู่ ทั้งท่องสูตรคูณแล้วก็บทอาขยายค่ะ
ก็ไปตามหาคณิตศาสตร์เลย
ส่วน ใช่แต่ส่วน
ได้
ส่วนที่ไม่ได้ประจำชั้นก็จะแล้วแต่คุณครูเขาว่าจะฟิกเวลาไหน แต่ก็จะก็จะย้ำอยู่ว่าเรื่องท่องสูตรคูณกับอาขยาย เอ่อใช้ตัวคูณที่เท่ากันทั้งเศษทั้งส่วนใช่ไหมคะเอาเอาดูให้ให้ง่ายๆ
ค่าถูกคูณของ
สามารถใช้เกมนะคะแล้วก็อาจจะมีความรู้อาจจะมีสื่อที่อยู่ใน YouTube อย่างเงี้ยนะคะคุณครูก็ search ลงมาแล้วก็มาเราเห็นว่าเรานั่งฟังก่อนสักหนึ่งรอบแล้วเราเห็นว่าเอออันนี้มันมันเหมาะกับเด็กเรานะใช่ไหมคะเราก็ฟัง อธิบายเขา แล้วดู ก็เห็นคุณครูบอกว่าใช้ใช้สื่อไม่เก่งแน่
ไม่มานู่นนี่นั่นหนูทำยังไงหนูตื่นเต้นเขาจะบ่นมาตลอด
ตอนแรกเลื่อนไปที่หน้า
พอบอกเขาเริ่มที่หน้าบอกให้ขอเร็วขึ้น
เลื่อนไปเลื่อนมาได้วันนี้
ทีนี้ก็เลยอันดับแรกก็คือชื่นชมก่อนในการเตรียมพร้อมทุกอย่างเนาะแต่ถ้าถ้าในทางที่เราดูด้วยกันอันนี้พูดในทางแบบคณิตศาสตร์เนาะที่เราแบบที่สอนเราเคยเป็นครูคณิตศาสตร์โดยตรงมายี่สิบสี่ปีที่สอนคณิตศาสตร์เนาะอันดับแรกปุ๊บที่เห็นเนี่ยมันจะเข้าใจว่าคือเราจะไม่สามารถเราไม่สมควรที่เราต้องให้เด็กรู้ได้ว่าในโจทย์เนี่ย
ค่ะ
โจทย์ต้องการอะไร
สิ่งที่โจทย์ให้มา
ใช่ก็คือให้เด็กอันดับแรกให้คิดตรงได้อะไร
เราก็ไม่ได้เข้าใจความรู้สึกเด็กว่ามันจะยากสำหรับเขา
ปรับปรับมาให้เป็นตัวเรา
เนื่องจากคณิตศาสตร์เป็นวิชาที่เด็กเขาจะไม่ค่อยชอบเราต้องหาวิธีให้เด็กชอบนะ
ใช่ ถ้าถามในห้องแล้ววิชาที่ชอบที่สุดก็จะเป็น คอมพิวเตอร์
แล้วเรา วิชาการไม่ค่อยพอ ทีนี้นั่นแหละอย่างที่อยากขอนิดนึงก็คือไม่ใช่ของเราประมาณว่าคุณเนี่ยการบ้านไม่ต้องให้เยอะ เป็น
สุ่มไหมคะ
ละเอียด
สุ่มห้องไหมคะ
เมื่อวานเลยเมื่อกี้ตอนน้องไปบอกว่าอะไรนะตอนแรกๆอีกนิดนึงพอหลังไปหอแล้วมันเสียงดัง
เลยบอกว่าเอกราชอยากให้มา
จะได้มา
ดี